นางเอกสาวปรางกันนรันตอบชัดสัมพันธ์กึ้งเฉลิมชยัยหลังปิดมานานเกือบปีรู้สึกโล่งมากวันนี้ได้พูดสักทีเรียกว่าสวยครบเครื่องจริงๆสําหรับนางเอกสาวปรางกันนรันที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นศิล,ลปินมีซิงเกิลของตนเองเป็นที่เรียบร้อยแจ้งเกิดครั้งใหม่ในฐานะศิล,ลปินเต็มตัวของวงการเพลงโดยเธออยู่ในสังกัดของกึ้งเฉลิมชัยมหากสิริบิ๊กบอสแห่งค่าย411อเอเอ็นเตอร์เทนเมนต์นอกจากนี้เธอยังถูกจับตาทุกความเคลื่อนไหวว่า ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังไงกันแน่เพราะก่อนหน้านี้หนุ่มกึ้งได้มอบช่อดอกไม้ช่อใหญ่ํำเอาหลายคนแซวหรืออาจจะเป็นรักครั้งใหม่หรือเปล่านะล่าสุดปรางกันนรันได้ออกมาเปิดมาเปิดใจในการทำงานในฐานะศิลปินโดยระบุว่าตื่นเต้นมากจริงๆเก็บความลับมาเกือบปีที่พี่ๆชอบถามกันว่าจะมีซิงเกิลไหมคือหนูรู้อยู่ในใจแต่ตอบออกมาไม่ได้คะ่ะแล้วเมื่อคือนนอนไม่หลับเลยตื่นมาตีสองเพราะว่าฝันลืมโพสต์เขาอนุญ,ญาตให้โพสต์ได้ตอนเที่ยงดีใจมากๆเลยคะ่ะ ถามว่าใช้เวลาเตรียมตัวนานไหมก็มีการพูดคุยกับพี่พึ่งประมาณเกือบปีได้แล้วคะ่ะหลังจากนั้นก็มีการเริ่มกระบวนการหาเพลงที่เหมาะสมเนื้อเพลงต่างๆสุดท้ายแล้วเพลงเสร็จตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้วแต่ว่าใดๆเราเป็นนักแสดงมาสิบปีแล้ววันนี้เราจะก้าวมาเป็นศิลปินรู้สึกว่าอยากให้เกียรติผู้ฟังให้เกียรติทุกคนหนูรู้สึกว่าหนูต้องพัฒนาตัวเองถึงแม้ว่าพี่พึ่งและทีมจะมองเห็นศักยภาพเรา แต่หนูอยากพัฒนาตัวเองไปมากกว่านี้ก่อนที่จะออกมาประกาศว่าตัวเองจะเป็นศิลปินแล้วหนูไปเรียนร้องเพลงเพิ่มด้วยแล้วก็มีเทรนสกิลต่างต่างเราก็รู้สึกเกรงใจด้วยคือพี่พึ่งเขาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความเป๊ะความมีคุณภาพความมีมาตรฐานเราอยากใช้เวลาพัฒนาตัวเองให้เต็มที่ก่อนที่จะปล่อยทุกอย่างออกมาที่เรียนเพิ่มเติมก็สกิลต่างต่างที่จะก้าวมาเป็นศิลปินสําหรับเพลงแรกจะเป็นแนวป๊อปบันลาดและเพลงนี้หนูเขียนเองอยากให้รอติดตามเป็นเพลงรักซึ้ง หนูก็เต็มที่ทีมก็เต็มที่ทุกๆคนก็เต็มที่เขาเชื่อมั่นในตัวเราหนูก็อยากทําทุกอย่างให้เต็มที่ฝากรอคะ่ะ MV ถ่ายเสร็จแล้วจะเปิดให้ทุกคนดูวันแรกวันที่28มิถุนายนนี้จริงๆพอเป็นงานเพลงหนูรู้สึกว่าเป็นตัวเรามากที่สุดก็อยากให้ติดตามคะ่ะอาจจะมีบทบาทต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องพอเป็นงานเพลงเหมือนเราได้ใส่ความเป็นตัวเราเข้าไปมากๆเซ็กซี่ที่เล่นเข้าถึงได้เมื่อถูกถามว่ากดดันไหมเคยมีข่าวกับพี่พึ้งแล้วยังมาทำงานด้วยกันอีกสาวรางได้ตอบว่า ก็เพราะรู้จักพี่กึ้งมาเป็นปีคาบเกี่ยวกันตอนมีข่าวใช่ค่ะตอนนั้นก็เป็นช่วงที่หนูพัฒนาตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะไปเรียนร้องเพลงแต่พูดไม่ได้อีกพอเราจะพูดหรือปฏิเสธอะไรถึงพี่กึ้งก็ไม่ได้เลยเพราะเราไม่สามารถบอกได้ว่าจริงๆแล้วพี่กึ้งเป็นเจ้าของค่ายหนูค่ะพี่กึ้งกับทีมเขาติดตามข่าวค่ะเขาก็ทราบดีแต่เขาก็บอกว่าอย่าหลุดเรื่องนี้ออกไปนะวันนี้เฉลยแล้วดีใจมากค่ะแต่ก็ลุ้นอยู่ดีค่ะหลังจากนี้จะมีปล่อยผลงานออกมาเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเพลงจะออกค่ะกับพี่พึ่งเขาเป็นเจ้านายหนูหนูก็อยู่ค่ายใหม่สีโนเวมเบอร์เป็นเบอร์แรกและเบอร์เดียวภูมิใจและดีใจวันนี้เป็นวันที่หนูมีความสุขมากๆส่วนเรื่องละครยังรับอยู่เสมอก็จะแบ่งเวลาครึ่งหนึ่งเป็นละครและครึ่งหนึ่งเป็นทําเพลงก็จะทําเพลงที่สองต่อด้วยอยากมีอัลบั้มแล้วแต่พี่พึ่งเซ็นสัญญาสองปีสัญญาเป็นนักร้องเป็นศิลปินในค่ายเมื่อก่อนความใฝ่ฝันสูงสุดเป็นนักร้องแต่ตอนนี้อยากมีคอนเสิร์ตเดียว